Basic Flowchart Flowchart หรือผังงานเป็นแผนภาพแสดงลำดับขั้นตอนของการทำงาน เราสามารถเขียนผังงานเพื่ออธิบายลำดับขั้นตอนการทำงานต่างๆ ได้ เช่น การกำหนดกิจวัตรประจำวัน ผังงานยังนิยมนำมาใช้ในการเขียนโปรแกรม สัญลักษณ์แรกที่เราควรรู้คือ Terminator Terminator เป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของผังงาน จะอยู่บนหัวของผังงานและท้ายสุดของผังงาน สัญลักษณ์ต่อมาที่เราควรรู้คือ Process Process จะแทนกระบวนการหรือการทำงานต่างๆ เช่น การเดิน การวิ่ง การนั่ง การทำกิจกรรมต่างๆ ส่วนมากมักจะเป็นคำกริยา หากเป็นการเขียนโปรแกรมมักจะเป็นการกำหนดค่าต่างๆ ให้กับตัวแปร เช่น x เท่ากับ 10 สัญลักษณ์ถัดมาคือ decision หรือการตัดสินใจ decision หรือการตัดสินใจนั้นจะเขียนเงื่อนไขเอาไว้ที่สัญลักษณ์นี้ เราสามารถกำหนดเงื่อนไขเพื่อตัดสินใจและเปรียบเทียบได้ ต่อมาคือการรับค่าข้อมูลหรือส่งออกข้อมูล จะเรียกสัญลักษณ์นี้ว่า input หรือ output สัญลักษณ์ input หรือ output นี้จะไม่ระบุชนิดอุปกรณ์ เช่น คอมพิวเตอร์ต้องการรับค่าอะไรสักอย่างจากผู้ใช้ ผู้ใช้เป็นคนกรอกข้อมูลเข้าไป การเขียนผังงานจะใช้สัญลักษณ์นี้แทนการกรอกค่าข้อมูลของผู้ใช้ ต่อมาคือ connector Connector เป็นจุดเชื่อมต่อที่อยู่ภายในหน้าเดียวกัน จะใช้ในกรณีที่ต้องการขึ้นผังงานภายในหน้าเดียวกัน หรือเป็นจุดรวมผังงานที่มาจากจุดต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน Off Page Connector เป็นจุดเชื่อมต่อไปยังหน้าอื่นๆ ใช้ในกรณีที่เขียนไม่พอหรือจำเป็นจะต้องมีการเชื่อมผังงานที่อยู่ในหน้าอื่นๆ สรุปแล้วโดยพื้นฐานสัญลักษณ์ที่เราควรรู้มีดังนี้ เราสามารถเขียนผังงานเพื่อกำหนดกิจวัตรประจำวันได้ หรือเราสามารถกำหนดการทำงานวิชาต่างๆได้ เราจะเห็นว่าผังงานในลักษณะนี้จะเขียนจากข้างบนลงมาข้างล่างไปเรื่อยๆอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ผังงานในลักษณะนี้จะเรียกว่าโครงสร้างแบบลำดับขั้นตอน ต่อมาเรามาดูผังงานที่มีการตัดสินใจกันบ้าง ในชีวิตประจำวันคนเรามักจะมีการตัดสินใจในการกระทำบางอย่างอยู่เสมอใช่ไหมครับ ดังนั้นยกตัวอย่างเช่น การตัดสินใจซื้อของ ยกตัวอย่างการซื้อยางลบ เรามีเงิน 5 บาท เราอยากจะซื้อยางลบ เราก็มาเปรียบเทียบแล้วว่า เงิน 5 บาทของเรานั้นสามารถพอจ่ายค่ายางลบได้หรือไม่ ถ้าเงินพอจ่ายจริงก็สามารถซื้อได้ แต่ถ้าเป็นเท็จก็คือไม่พอจ่ายก็จะไม่สามารถซื้อได้ ดังนั้นการตัดสินใจก็จะเป็นการเปรียบเทียบครับว่าเงินที่เรามีนั้นเพียงพอที่จะจ่ายค่ายางลบหรือไม่ ในสัญลักษณ์ decision เราเขียนกำหนดเงื่อนไขว่า ถ้าเงินที่เรามีมากกว่าหรือเท่ากับราคาสินค้า นั่นหมายความว่าเราพอที่จะซื้อสินค้า ดังนั้นถ้าเงินเรามากกว่าราคาสินค้าเงื่อนไขก็จะเป็นจริง เราจะสามารถซื้อได้ แต่ถ้าไม่จริงเราก็จะไม่สามารถซื้อได้ เรามีการตัดสินใจในชีวิตประจำวันอีกอย่างเช่น การตัดสินใจเมื่อพบว่าตัวเองไม่สบายหลังจากตื่นนอน อันดับแรกเราตื่นนอนใช่ไหมครับพอเราตื่นนอนมาแล้วเรารู้สึกว่าไม่สบายจริงๆ เราก็จะทานยาลดไข้ แต่ถ้าไม่จริง เราก็จะทำอย่างอื่นตามปกติ เห็นไหมครับว่าการตัดสินใจในชีวิตประจำวันสามารถนำมาเขียนในผังงานได้ในลักษณะแบบนี้ เราจะเรียกผังงานลักษณะแบบนี้ว่า โครงสร้างผังงานแบบมีทางเลือก เห็นไหมครับว่ามันมีทางเลือก2ทางก็คือจริงกับเท็จ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงจะให้ทำอะไร ถ้าเงื่อนไขที่เราวางไว้ไม่จริงหรือเป็นเท็จจะให้ทำอะไร ผังงานแบบสุดท้ายจะเป็นผังงานที่เกี่ยวกับการทำซ้ำ การวิ่งเพื่ออบอุ่นร่างกายในวิชาพละศึกษา อันดับแรกคือเราวิ่งรอบสนามใช่ไหมครับ ลำดับถัดมาเมื่อเราวิ่งแล้วเราก็นับจำนวนรอบไปเรื่อยๆ การตัดสินใจในกรณีนี้คือถ้ารอบที่เราวิ่งได้ยังน้อยกว่ารอบที่ครูกำหนด เราก็จำเป็นจะต้องวิ่งรอบสนามไปเรื่อยๆ และนับรอบไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบรอบ ข้อสังเกตของการใช้สัญลักษณ์ decision หรือสัญลักษณ์การตัดสินใจนะครับ เรามักจะเขียนเงื่อนไขเอาไว้ตรงกลางแบบนี้ การตรวจสอบเงื่อนไขมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าถ้าเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น เมื่อเหตุการณ์นั้นเป็นจริงจะให้ทำอะไร และถ้าเหตุการณ์นั้นเป็นเท็จหรือไม่จริงจะให้ทำอะไร ยกตัวอย่างเช่น เรามีเงิน 5 บาท เราต้องการจะซื้อของบางอย่าง เราก็จะมาตรวจสอบเงื่อนไขว่า เงินเราสามารถพอจ่ายสินค้านั้นได้หรือไม่ ถ้าพอจ่ายจริงก็สามารถซื้อได้ แต่ถ้าเงินเราไม่พอจ่ายหรือมันเป็นเท็จเราก็ไม่สามารถซื้อได้ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้น หากเรานอนอยู่ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน ถ้าไฟไหม้บ้านจริง เราก็คงจะต้องหนีหรือจะต้องดับไฟใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเป็นเท็จ ไฟไม่ได้ไหม้บ้านจริง เราก็อาจจะนอนต่อก็ได้ เห็นไหมครับว่าการตัดสินใจในผังงานจะมีลักษณะการเขียนแบบนี้ มีแค่จริงกับเท็จเท่านั้นเอง